สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่
อันนี้ คลอง OTARU
คลอง OTARU อุณหภูมิตอนนี้-8ไม่มีคนเลย มันคงหนาวแล้วก็กลับกันหมดแล้วล่ะ
เขาเข้าไปนอนโรงแรม
มีอยู่2คนตอนนี้ ทั้งคลอง น้ำข้างใน น้ำในคลองคงจะเย็นมาก ขนาดตรงนี้ยังหู หนาวมากเนอะ8 องศา
หนาวมาก
เย็นเลยอ่ะ เย็นกว่าที่ ซัปโปโรเยอะเลย ซัปโปโรแค่เท่าไหร่
-5 -6
-5 -6 -8แบบรู้เรื่องเลยอ่ะ อยากรู้เหมือนกันที่รัสเซีย-40จะเป็นยังไงเนาะ คงแบบ คงแย่อ่ะ
อยู่ไม่ได้อะ น้องอุปกรณ์เรามันไม่พอนะที่เรา นี่ถ้าไป-10เราก็สถานแล้วนะ
โอ้ถ้า-8นี่ก็สุดๆละ ต้องปิดจมูกเนาะไม่งั้นไม่ไหว
อืม
หายใจเข้าไปแสบเลย
ปิดหน้าให้หมด
โอ้แต่ก็สวยดีนะ
พรุ่งนี้คงจะสวยมากอะมาถ่ายคงแบบ ตึกมันสวย
ตอนเช้าๆถ้ามีแดดออกก็คงจะสวยมากอ่ะ โอเค แค่นี้แหละ